สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ สบายดีพี่น้องชาวลาว จุมเรียบโซพี่น้องชาวขแมร์มิงกะลาบาพี่น้องชาวเมียนมา ขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นสี่ค่ำเดือนแปดปีฉลูนะฮะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ การช่วยเหลือของทนายความหนุ่มคนดังนะครับกับดวงชะตาของลุงพลนะครับ หรือนายไชย์พล วิภาผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่นะครับแห่งบ้านกกอกว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมาของทนายหนุ่มหน้าตาดีนะครับนามว่าทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิดนะครับ ว่าเป็นใคร มีความเป็นมาเช่นไรนะครับตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับ ทนายตั้มหรือนายษิทรา เบี้ยบังเกิดนั้นเป็นชาวอำเภอกระทุ่มแบนนะครับอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับครอบครัวมีอาชีพค้าขายนะครับ เริ่มการศึกษาที่โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์นะครับแล้วก็นวมินทราชินูทิศนะครับสตรีวิทยาพุทธมณฑลนะฮะ แล้วก็จบปริญญาตรีนั้นได้ปริญญาตรีสองใบนะครับเป็นนิติศาสตร์บัณฑิตและรัฐศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัย รามคำแหงนะครับแล้วก็ต่อด้วยเนติบัณฑิตไทยนะครับ จบปริญญาโทรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกิกนะครับ เริ่มประกอบอาชีพทนายความตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ บทบาททางด้านกฎหมายเริ่มต้นด้วยการจัดตั้งโครงการทนายพบประชาชนนะครับให้คำปรึกษาและช่วยเหลือผู้ ไม่มีความรู้ด้านกฎหมายฟรีนะครับและเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นมีการจัดตั้งเป็นมูลนิธิทีมงานทนาย ทีมงานทนายประชาชนนะฮะ มีกิจกรรมเพิ่มเติมก็คือมีการสอน กฎหมาย ให้กับเยาวชนนะครับให้มีความซื่อสัตย์สุจริตและเป็นคนดีของสังคมนะครับเป็นโครงการโครงการนะครับพี่สอนน้องซึ่งยาวนานมากว่าเจ็ดปีเลยนะครับ ทนายตั้มนั้นได้ผ่านคดีดังๆมาหลายคดีเลยนะครับและถือว่ามีความโดดเด่นในด้านผลงานมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคดีน้องพัดนะฮะสาวโรงงานวัย ยี่สิบสอง ปีตั้งท้องได้สามเดือนนั้นถูกสิบล้อชนแล้วหนีนะครับต้องตัดแขนขา ถือว่าเป็นผู้พิการนะครับทนายตั้มได้ทำคดีจนสามารถจับกุมคนร้ายได้ในที่สุดแล้วก็ประสานความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อช่วยน้องพัดนะครับคดีนี้เกิดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ คดีของน้องจีโน่นะครับอายุ สิบแปด ปีนะครับถูกคู่รักวัยรุ่นราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาด้วยนะครับจนเป็นเหตุให้น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาทนายตั้มทำคดีนี้เช่นเดียวกันนะครับจนนำไปสู่การจับกุมวัยรุ่นสองคนนี้นะครับทำให้ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตสองคนนะครับ เหตุเกิดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ คดีอีกอันหนึ่งก็คือคดีสองสามีภรรยานะครับชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะครับถูกตำรวจสน.บางโทรัตนะครับจับกุมในปั๊มน้ำมันนะครับก่อนยัดยาเสพติด ชิงสร้อยคอทองคำและเงินสดนะครับทนายตั้มทำคดีนี้จนเป็นเหตุให้ศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ยกฟ้องนะครับส่วนตำรวจทั้งแปดนายถูกปปท.ตั้งคณะกรรมการสอบทั้งแปดนายนะครับ ที่สำคัญคดีนี้โด่งดังมากก็คือคดีหวยสามสิบล้านของครูปรีชาและหมวดจรูญนะครับ โดยให้ความช่วยเหลือกับหมวดจรูญนะครับที่ถูกครูปรีชายื่นฟ้องในข้อหายักยอกทรัพย์นะครับทนายตั้มทำคดีเป็นเหตุให้ศาลยกฟ้องนะครับหวยจึงตกเป็นหมวดของหมวดจรูญโดยสมบูรณ์เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อีกคดีหนึ่งคือคดีของน้องเอมี่อามาเรีย จาคอบนะครับดารานักแสดงถูกจับพร้อมกับแฟนหนุ่มในข้อหาเสพยาและครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับทนายตั้มทำคดีจนนำไปสู่ ศาลได้ยกฟ้องเพื่อจำหน่ายนะครับของเอมี่อามาเรียนะครับและรอลงอาญาด้วยนะครับส่วนแฟนหนุ่มนั้นได้รับโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปีกว่าๆนะครับอันนี้เหตุเกิดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งคดีนี้นะครับเป็นเรื่องราวดราม่ากับนายอัจฉริยะนะครับและต่อมานายอัจฉริยะได้ร้องเรียนกับตำรวจนะครับ นครบาลในข้อหาร่วม ร่วมกันนำสืบแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จต่อศาลมินบุรีนะครับซึ่งเป็นเหตุให้มีการออก หมายจับทนายตั้มในเวลาต่อมานะครับซึ่งทนายตั้มก็ได้ติดแฮชแท็กว่ากันแกล้งกันขนาดนี้เลยนะครับ ทนายตั้มนั้นเคลื่อนไหวเรื่องความไม่โปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างของโครงการตรวจสอบอัตลักษณ์นะครับบุคคลด้วยระบบไบโอเมตริกนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวสืบกันมานะครับ ด้วยบทบาทและ ความสามารถอันโดดเด่นนะครับทำให้ทนายตั้มได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะครับสองรางวัลก็คือนักกฎหมายดีเด่นเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คนดีศรีแผ่นดินเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในด้านของมูลนิธิทีมงาน ทนายประชาชนนั้นจะมีการช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยใช้หลักสามข้อในการพิจารณาช่วยเหลือนะครับคือหนึ่งนะครับ ต้องไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับสอง มิได้เป็นผู้กระทำผิดอันนี้สำคัญนะครับข้อนี้คือ มิได้เป็นผู้กระทำผิดนะครับและไม่มีเงินนะครับแต่ถ้ามีเงินหรือมีปัจจัยเพียงพอก็ต้องจ่ายเพื่อดำเนินเพื่อดำเนินการคดีเพราะทุกขั้นตอนมีค่าใช้จ่ายนะครับและมูลนิธิ ก็มิได้มีทุนสนับสนุนแต่อย่างใดนะครับในส่วนคดีความของลุงพลนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับก็ลุงพลนะครับไม่ได้ทนายตั้มนั้นไม่ได้คิดค่าทนายของลุงพลนะครับส่วนจะ เป็นการช่วยเหลือและตอบแทนก็คงเป็นเรื่องของน้ำใจของลุงพลนะครับเรามาดูดวงชะตาของลุงพลกับโฉลกทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิดกันนะครับว่าเป็นยังไง ลุงพลไชย์พล วิภานั้นเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับตรงกับวันอังคารแรมเจ็ดค่ำเดือนเก้าปีมะโรง อายุปัจจุบันคือ สี่สิบสี่ ปี เก้า เดือนกับ ยี่สิบหก วันนะครับอายุย่าง สี่สิบห้า นะครับ อุปนิสัยใจคอของลุงพลนั้นผมคงไม่ต้องกล่าวถึงนะครับอยากให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าไปชมนะครับในคลิปที่ผ่านมาเพราะโพสต์ไว้หลายครั้งแล้วนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงลุงพลลุงพลป้าแตนนะฮะ วันนี้ก็จะมาโฟกัสในเรื่องของ การช่วยเหลือหรือโฉลกกับทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิด ทนายความประจำคดีนะครับ ในดวงชะตาของลุงพลนั้นพื้นดวงชะตาเดิมนั้นกับเพื่อนหรือพี่น้องนั้นถือว่าไม่โฉลกนะครับสัจจะเป็นกาลกินีนะครับต่างกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะครับค่อนข้างดีเพราะปุตตะเป็นสุภะและกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าดีเช่นเดียวนะครับเพราะปิตานั้นเป็นสุภะด้วยนะครับและอยู่ฐานมหาอุดแปลว่าความมั่นคงนะครับ ในอีกจุดหนึ่งก็คือปุตตะนั้น ไปกระทบสิทธิโชคนะครับหมายถึงคนอายุน้อยกว่านะครับหนุนส่งดวงชะตาและส่งเสริมดวงชะตานะครับ คือยังมีอีกจุดหนึ่งที่สำทับก็คือปุตตะนั้นไปกระทบเคหังด้วยแปลว่าความมั่นคงนะครับ ถ้าดูจากปีจรในช่วงลุงพลอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ย เรื่องการช่วยเหลือจากคนอายุน้อยต้องถือว่าดีนะครับเพราะปุตตะนั้นเป็นเดชในทางทักษะนะครับแล้วก็ปุตตะนั้นไปกระทบสุภะนี่ถือว่าดีนะครับมีฐานมหาอุดด้วยนะครับแปลว่าความมั่นคงถ้าดูจากปีอายุสัก สี่สิบห้า ย่าง สี่สิบหก ก็ยังถือว่าดีครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะปุตตะเป็นปีตาและไปกระทบบนตรีก็ยังใช้ได้นะครับแต่ดวงลุงพลเนี่ยในช่วงอายุ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด นะครับย่างนะฮะราวๆสักสิงหา หกห้า ถึงสิงหา หกหก เนี่ย ก็จะมีปัญหาแต่ว่าจะเป็นปัญหาอื่นนะครับไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการช่วยของทนายตั้มนะครับ พอจะสรุปคร่าวๆนะครับในดวงชะตาของทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิดกับลุงพลนั้นต้องถือว่าเข้ากันได้ดีเลยนะครับไม่มีปัญหาใดนะครับถึงแม้ว่าอนาคตอีกหลายปีก็เช่นเดียวกันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันนะครับปัญหาอยู่ที่เรื่องของลุงพลเองนะครับเกี่ยวกับดวงชะตาในช่วงอายุ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นช่วงที่อันตรายนะครับคล้ายๆดวงชะตาของน้องชมพู่ในช่วงที่เกิดเหตุจุดนี้ต้องระวังนะครับในดวงชะตาของลุงพลนั้น ผู้ที่อายุน้อยกว่าหรือมากกว่านั้นให้คุณเช่นเดียวกันนะครับหากจะมีทนายความเป็นทนายตั้มหรือทนายท่านอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาใดนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเป็นความโชคดีมากนะครับที่ทนายตั้มนั้น รับหรือเข้ามาช่วยเหลือ ทั้งความรู้ความสามารถประสบการณ์แล้วก็ผ่านคดีกลางคดีดังแล้วก็มีความเชี่ยวกราดมามากนะครับโดยที่สำคัญเนี่ยทนายตั้มเป็นผู้ชนะคดีมาโดยตลอดนะครับ ครับหากมีโอกาสนะครับผมจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของลุงพลนะครับหรือเกี่ยวกับบ้านกกอกในเวลาที่เหมาะสมต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก การเรียนธุรกิจการลงทุนผู้ร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันนะครับก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งวันเดือนปีเกิดนะครับเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็นถ้าไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งนะครับและห้าคือโบทศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนนะครับกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อดูหนึ่งดวงชะตานะครับถ้าจดไม่ทันดูคำอธิบายที่ใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่เคยวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงนะครับตามด้วยชื่อดาราซึ่งมีมากกว่าร้อยคลิปที่ผมได้โพสต์ไว้ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ